นับถอยหลังพร้อมกัน สาม สอง หนึ่ง Happy New Year!
Happy New Year. Welcome to a new year of wonderful moments and success.
สวัสดีปีใหม่ค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้วก็ Happy New Year สองพันยี่สิบหก ค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศงานเขาดาวเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ กับ One Bangkok Countdown Celebration สองพันยี่สิบหก The Empire of One งานเขาดาวค่ะ สุด iconic ใจกลางเมืองค่ะ ก่อนเริ่มต้นศักราชใหม่แห่งความยิ่งใหญ่ของปีม้าไฟ และเป็นสัญลักษณ์แห่งความมุ่งมั่น การผจญภัยค่ะ และความมีชีวิตชีวา รวมถึงพร้อมรับกับทุกการเปลี่ยนแปลงแบบไร้ขีดจำกัด
สำหรับปีนี้ One Bangkok เขาจัดเขาดาวยิ่งใหญ่ภายใต้ธีม The Empire of One
ที่สื่อถึงอาณาจักรที่ล้อมรวมวัฒนธรรมและจินตนาการ โดยเหล่าศิลปินที่มาร่วมการแสดงสวมบทบาทเป็นผู้ปกครองอาณาจักร ซึ่งแต่ละอาณาจักรค่ะก็มีรูปแบบเรื่องราวและมนต์เสน่ห์เฉพาะตัว เมื่อความหลากหลายเหล่านี้มารวมกันก่อร่างเป็นจักรวรรดิแห่งความเป็นหนึ่ง เพื่อเฉลิมฉลองค่ำคืนแห่งประวัติศาสตร์และเขาดาวน์ก้าวเข้าสู่ปีใหม่ที่ยิ่งใหญ่ไปด้วยกันที่ One Bangkok โดยภายในงานค่ะจะเป็นรูปแบบ The Awakening of the Empire พบกับการรวมตัวของทัพศิลปินชั้นนำของไทยและศิลปินระดับโลก ที่พร้อมมาปลุกใจของ The Empire of One ให้เต้นรัว แบบไร้ขีดจำกัด กลางเวที One Bangkok Park ที่ถูกเนรมิตเป็นหอคอยแห่งอาณาจักร มอบประสบการณ์ความสนุกแบบ สามร้อยหกสิบ องศาให้กับผู้ชมทุกทิศทางค่ะ มาเริ่มกันที่ Proxy ปลุก Empire of Vitalis ให้เต็มไปด้วยชีวิตชีวา เจลบอยพาผู้ชมย้อนสู่ Empire of Nostalgia แห่งความทรงจำอันอบอุ่น ทำไทยถ่ายทอดความสง่างามของ Empire of Eminence
กระแตสร้างเสน่ห์เร่าร้อนใน Empire of Temptation เจ้านาย เจ้าขุน เจ้าสมุทรเติมพลังให้กับ Empire of Velocity เจเจตริน ร่วมขับเคลื่อน Empire of Velocity
ด้วยพลังระดับตำนาน ป่ามี สร้างโลกแห่งจินตนาการใน Empire of Reverie ปันเปิดพื้นที่สะท้อนตัวตนใน Empire of Horizon ตาอู and Off Road ปกป้องและสืบสาน Empire of Legacy อย่างสง่างาม
และไฮไลท์สุดท้ายของค่ำคืนสิ้นปีแบบนี้ค่ะ คือการปรากฏตัวครั้งสำคัญของศิลปินเคป๊อประดับโลกอย่าง
TAEYONG และ YUTA
เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
และเมื่อทุกอาณาจักรล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว The Empire of One ได้ยืนหยัดอย่างสมบูรณ์ก็ถึงเวลา The Rise of One พิธีนับถอยหลังเข้าสู่ศักราชใหม่ กับภาพตระการตาของการแสดงโดรนสุดพิเศษ และเทคนิคสุดอลังการ ผสมผสานกับพลุไฟชุดยิ่งใหญ่ใจกลางกรุงเทพ ภายใต้แนวคิด The Wonder Wishes ที่เป็นเสมือนการส่งพรจากฟ้า พาทุกหัวใจทะยานสู่ปีม้าไฟที่เต็มไปด้วยความสุขสมบูรณ์
วัน Bangkok Countdown Celebration สองพันยี่สิบหก ปีนี้ค่ะ ไม่ใช่แค่งานเขาดาวทั่วไป แต่นี่คือความสำเร็จค่ะ ที่รวมพลังของความบันเทิง และพลังของผู้คนให้เป็นหนึ่งเดียวค่ะ ณ วันแบงค็อกเมืองที่อยู่กลางใจของทุกคน Happy New Year ค่ะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ค่ะ